ใช่ทำอยู่เนี่ยตอนนี้มาดูกำลังลงพื้นที่เขากำลังเอารถดินมาลง ค่ะ
ตำบลปากทางนะครับ ตรงฝั่งตรงข้าม กับวัดราชช้างขวัญนะครับ ซึ่งจุดนี้ที่ผมได้แจ้งต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าเป็นจุดที่มีความสุ่มเสี่ยงมีความเปราะบางนะครับ ที่จะ เกิดพังทลายนะครับของคันดินที่เป็นแนวเดิมเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย น้ำนะครับได้กัดเซาะเข้ามา แล้วก็อยู่ที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะครับ ก็สูงอยู่ประมาณเมตรเศษๆร่วม2 เมตรนะครับ แต่คันดินนะครับที่เราจะต้องมาเสริม ทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยคันเนี่ยเดิมเคยทำไว้สำหรับกั้นน้ำไม่ให้เข้าเขตเมืองตัวเมืองพิจิตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจของเรานะครับ ทีนี้ก็คือวิธีการที่เรามาดูเอาโยธามาดูเอา ชลประทานมาดูนะครับ ที่จะทำได้เหมาะที่สุดก็คือเสริมคันดินแนวหลังนะครับ ถ้าวางเป็นกระสอบทรายเป็นบิ๊กแบ็กก็ไม่น่าจะเอาอยู่
เอาไม่อยู่
นะครับ ก็เราก็เลยมาเสริมจากคันดินเดิมเนี่ยที่มันมีการเซตตัว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยที่อยู่ติดริมแม่น้ำน่านเนี่ยนะครับ ก็พังทลายลงไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดตามสภาพที่น้ำเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ท่านครับ
ครับ
ถ้าผมพูดว่าตรงนี้มันคือท้องกระทะ จะพูดได้ไหม
อาจจะไม่ใช่
แบบมันเว้าลงไปอะ
ครับได้ครับ เพราะว่ามันเป็นคุ้งน้ำแน่นอนที่สุดครับการกัดเซาะก็อาจจะมากกว่าทางตรงที่น้ำจะไหลนะครับ ดังนั้นอาการที่เราเสริมคันดินมานะครับ อีกประมาณสัก3 เมตรเนี่ยนะครับเสริมคันดินเพื่อมาให้ยันตรงนี้ไว้เนี่ยครับ มันก็สามารถจะปกป้องได้นะครับ ยาวไปถึงโน่นเลยครับ ประมาณ50ประมาณร่วม50 เมตรนะครับ ที่เราจะมาเสริมความยาวนะครับ เพื่อรองรับ แต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ น้ำลดลงโอเค ตรงนี้เราก็ยังคงไว้นะครับซึ่งเพราะตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญ ที่จะรักษาตัวเมืองพิจิตรไว้ไม่ให้น้ำเข้าไปตัวเมืองพิจิตร
มันเป็นโค้งน้ำพุ่งใส่ด้วย
ใช่ครับพุ่งใส่เลยครับหักเลย แล้วก็ถ้าเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ยังมองว่าถนนนะครับที่กั้นอยู่นะครับ สาย 115 เนี่ยนะครับ ถ้าปริมาณน้ำทะลักเข้าไปเยอะเนี่ยครับถึงแม้ว่ามีถนนคอยกั้นอยู่นะครับ เราก็ไม่มั่นใจว่าถ้าปริมาณน้ำเยอะเนี่ยมันจะรองรับได้มากน้อยแค่ไหน
ท่านครับ เอาสั้นๆเพื่อให้ชาวพิจิตรเข้าใจง่ายๆถ้าพูดถึงความเสี่ยง1 ถึง 10ท่านคิดว่าพิจิตรความเสี่ยงอยู่ที่ระดับไหนครับ
ตอนนี้ถ้าในตัวเมืองกับสถานการณ์ของแม่น้ำน่านนะครับ ตอนนี้ความเสี่ยงผมให้ประมาณ6 ถึง 7นะครับเพราะว่าเรามีหาวิธีการป้องกันไว้นะครับ
6 ถึง 7
ไม่ให้มีความเสี่ยงมากกว่านี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ องค์ประกอบอื่นๆที่เราจะต้องดูอย่างเช่น อย่างที่คุยไปเมื่อวานคือถ้ากรณีที่มีการฝนตกเหนือเขื่อนสิริกิติ์เพิ่มมากขึ้น หรือตอนเหนือของบ้านเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ เรื่องของการป้องกันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับที่จะจัดการกับความเสี่ยงที่ให้ค่าคะแนนไปเกินครึ่งไปหน่อยนึงครับนั่นก็คือความไม่ประมาทของเราครับ
ป้องกันดีกว่าแก้ไข
ป้องกันดีกว่าครับ
ครับวัน
ยอมที่จะเหนื่อยกันตอนนี้นะครับกับทีมงานผู้นำท้องที่ท้องถิ่นท่านนายอำเภอท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านป้องกันบรรเทาสาธารณภัยรวมทั้งหน่วยงานที่ลงมารอบเที่ยงไปรอบหนึ่งแล้วนะครับก็คือเราทำเพื่อป้องกันนะครับถ้าไม่เกิดไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดขึ้นมาถ้าตรงนี้เอาอยู่ก็แสดงว่าในพื้นที่ตัวเมืองพิจิตรที่จะเป็นที่ตั้งบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้รับ